เลยดีกว่าแบบนี้ง่ายดี หอมมากเลยนะครับ สวัสดีครับผมโหน่งโชว์นี่ก็จะมาทำไก่ตุ๋นเห็ดหอมไก่เนี่ยเราจะใช้ น่องกับสะโพกนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ยเขาต่อกันเลยหั่นไปแล้วเห็ดหอมเนี่ยจะเป็นเห็ดหอมที่แช่น้ำแล้วนะครับอ่ะมาดูใกล้ นี่ครับเห็ดหอมแห้งนะครับแช่น้ำแล้ว และนี่คือไก่ใช้น่องกับสะโพก ก็หมักไก่นะครับ หมักไก่ก่อนใช้ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับหมักไก่ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำตาล เกลือ การหมักนี่ก็จะต้อง หมักให้แบบรสเข้มข้นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะเอา น้ำหมักเนี่ยแหละเอาไปต้มตุ๋นต่อ หมักไว้1 ชั่วโมง กระเทียม พริกไทย รากผักชี เครื่องที่โขลกไว้ แล้วก็ผัดกันในหม้อนี่แหละครับ ผัดให้หอม หอมเลยเนี่ย หอมมาก ไก่นะครับไก่ที่หมักไว้แล้วครบเวลาแล้วก็ ใส่เลย ใส่ให้หมดเลย นี่นะครับใส่ทั้งน้ำหมักเลยใส่หมดเลยได้ไหมแบบนี้ง่ายดี นี่น้ำหมักไก่ก็ เอาละลายลงไปด้วย ลงไป นี่เอาแค่พอท่วมนะครับแค่พอท่วม เห็ดหอมที่แช่น้ำบีบน้ำออกบีบ แล้วก็ใส่ลงไป บีบน้ำออกนะครับอย่างนี้ ใส่ลงไป ต้มไฟอ่อน1 ชั่วโมง ครบเวลาแล้วครับ มาดูกัน นี่ น้ำก็หดลงไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าในน้ำนะครับไก่ยังหดเลยเนี่ย นี่นะครับพอน้ำเขา เริ่มแห้งไปแล้วเนี่ยน้ำเขาก็จะเข้มข้น นี่ หอมมากเลยนะครับ ไก่ตุ๋นเห็ดหอมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หอมหวนดวนใจตกแต่งด้วยผักชี ตามตำแหน่งนะครับผักชีโรยหน้า ไก่ตุ๋นเห็ดหอมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ตอนนี้ก็ยกไป1น่องเลยนะครับ เห็ดหอมด้วยเด น้ำตุ๋นนะครับหอมๆเลย มาดูเนื้อกัน นุ่มนวลนะครับต้องต้มด้วยไฟอ่อนนะครับ ก็จะทำให้ หนังเขาเนี่ยไม่ยุ่ยเปื่อยนะครับ หนังเขาจะได้อยู่ทรงพอต้มไฟแรงแล้วก็ หนังเขาเนี่ยเสียศูนย์เลยนะครับ มันมีกระบอกเป่าแป๊บเดียวพอ โอ้แล้วก็ยังโอ้ ต่อเห็ดหอมเห็ดหอม เป็นครับเป็นครับ โอ้ วันนี้ก็มีน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมว <laughs> ลองกินกระดูกไก่ไม่ได้ ต้องน้องหมานะครับน้องหมาก็ไม่ดี อย่าให้กิน นี่นะครับ อ่ะดูเนื้อใหม่ นุ่มนวล ร่อน นี่ เห็ดหอมนี่ก็ไม่ต้องตัดทอนเลยนะครับกินกันเป็นดอกๆแบบนี้เลย